สวัสดีครับ ผมบอสโดกุครับ ซึ่งตอนนี้ ยังอยู่ในร้านสามย่านมิตรห้างสามย่านมิตรทาวน์ ซึ่งผมได้ดูกับของ WISDOM ซึ่งเป็นวงหมายเลขหนึ่งนะครับ บังเอิญนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวงไอดอลที่ ในวันนี้เนี่ยก็มีหลายงานนะที่นอกจากที่ผมอยู่ก็คือยังมีงาน ที่เตรียมการไว้แล้วก็คืองาน The Market Bangkok ที่อันนี้งานของ The Glass Girl ครับ ยังมีงานของ Last Eye ที่ฝั่ง Major รัชโย แล้วก็ อีกที่หนึ่งเนี่ย เอ๊ะ ว่า อ๋อ CGM เนี่ยน่าจะเป็นไอคอนสยามน่าจะเป็นของ CGM48 แต่ผมก็เลยจะเอาแค่งาน2งานก็พอแล้ว และเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยก็จะเป็น งานของที่ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวทั้งหมดครับ คือวันเสาร์ที่จะถึงก็มี Sora Sora วงเบอร์ 2 The Glass Girl วงเบอร์ 3 Sanagi Story วงเบอร์ 25 Peach You วงเบอร์ 6 แล้วก็ Paintbrush วงเบอร์ 34 ส่วนวันอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมี Sugar Candy วงเบอร์ 5 WISDOM วงเบอร์ 1 แล้วก็ มันเยอะเลยครับ ผมบอกไม่ถูกเลย ผมบอกไม่หมดเลยครับ ก็ นั่นแหละครับ